คุณทราบไหมครับว่า เคล็ดลับสู่ผิวที่กระจ่างใสขึ้น การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และความดันโลหิตที่ดีขึ้น อาจจะซ่อนอยู่ในตู้เครื่องเทศที่คุณมองข้ามมาตลอด ในวิดีโอนี้เราจะมาเจาะลึกถึงพลังของสมุนไพรคู่ครัว สาม ชนิด ได้แก่ อบเชย หญ้าฝรั่น และลูกกระวาน ที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยอมรับในสรรพคุณของมัน ดูให้จบเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ที่ถูกต้อง และสูตรเครื่องดื่มง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนสุขภาพของคุณนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องเทศชนิดแรกที่เชื่อว่าหลาย ๆ บ้านต้องมีติดครัวกันอย่างแน่นอน นั่นก็คือ อบเชย หรือที่บางคนเรียกว่าดันชินีครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับอบเชยในฐานะเครื่องเทศที่ให้กลิ่นหอมเฉพาะตัวในอาหารคาวหวาน อย่างพะโล้หรือขนมอบต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว อบเชยมีสรรพคุณทางยาที่น่าทึ่ง และถูกใช้ในแพทย์แผนโบราณมานับพันปีเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันที่มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มารองรับทำให้เราทราบว่าประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของอบเชย ก็คือความสามารถในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ นี่ถือเป็นข่าวดีอย่างยิ่งสำหรับคนไทยจำนวนมากที่กำลังเผชิญกับภาวะก่อนเบาหวานและโรคเบาหวาน กลไกการทำงานของมันน่าสนใจมากครับ ในอบเชยมีสารประกอบสำคัญที่สามารถเลียนแบบการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินได้ ทำให้เซลล์ในร่างกายของเราสามารถดึงน้ำตาลที่ลอยอยู่ในกระแสเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือมันช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งเป็นรากเหง้าของโรคเบาหวานประเภทที่ สอง นั่นเองครับ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันประสิทธิภาพของอบเชยนะครับ อย่างเช่น การศึกษาชิ้นหนึ่งพบว่าการบริโภคอบเชยเพียงวันละครึ่งช้อนชาต่อเนื่องกันเป็นเวลา หนึ่ง เดือน สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีนัยสำคัญ นอกเหนือจากเรื่องเบาหวานแล้ว อบเชยยังเป็นหนึ่งในสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบที่ทรงพลังที่สุดอีกด้วยนะครับ คุณสมบัตินี้ทำให้มันเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับผู้ที่มีอาการปวดตามข้อ หรือโรคข้ออักเสบ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ การอักเสบเรื้อรังในร่างกาย เป็นบ่อเกิดของโรคร้ายแรงหลายชนิด การนำอบเชยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาหารในแต่ละวัน จึงเปรียบเสมือนการช่วยลดความเสี่ยงเหล่านั้นไปในตัวครับ
ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยนะครับว่า อบเชยที่เราเห็นขายกันอยู่ตามท้องตลาดนั้นเหมือนกันทั้งหมดหรือไม่คำตอบคือไม่เหมือนกันครับ โดยหลักๆ แล้วอบเชยจะแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์ที่สำคัญคือ อบเชยซีลอน หรือที่เรียกว่าอบเชยแท้ และอีกชนิดคืออบเชยจีน หรือที่เรียกว่าแคสเซีย ซึ่งเป็นชนิดที่เราพบเห็นได้บ่อย และมีราคาถูกกว่าครับ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคือลักษณะภายนอก อบเชยซีลอนจะมีลักษณะเป็นแผ่นบางๆ ที่ม้วนซ้อนกันหลายชั้น ทำให้เปราะและหักง่าย มีสีน้ำตาลอ่อน ในขณะที่อบเชยจีนจะเป็นเปลือกไม้ชั้นเดียวที่หนาและแข็งกว่ามาก มีสีน้ำตาลเข้มอมแดง แม้ว่าทั้งสองชนิดจะมีคุณสมบัติทางยา แต่การศึกษาและงานวิจัยส่วนใหญ่ มักจะทำกับอบเชยซีลอนครับ เพราะถือว่ามีคุณภาพที่ดีกว่า และปลอดภัยกว่าสำหรับการบริโภคในระยะยาว ดังนั้นหากท่านต้องการใช้อบเชยเพื่อประโยชน์ทางสุขภาพ ผมแนะนำให้ลงทุนเลือกซื้ออบเชยซีลอนจะดีที่สุดครับ และอีกหนึ่งคำแนะนำที่สำคัญคือ ควรเลือกซื้ออบเชยในรูปแบบแท่ง แทนที่จะเป็นแบบผงที่บดมาแล้ว เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเป็นของแท้และไม่ถูกปลอมปน ส่วนวิธีการนำไปใช้นั้นก็ง่ายมากครับ นอกจากการใส่ในเมนูคุ้นเคยอย่างพะโล้แล้ว เรายังสามารถนำอบเชยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้หลากหลายวิธี อาจจะเริ่มจากการนำผงอบเชยประมาณครึ่งช้อนชา ไปโรยบนกาแฟในตอนเช้า หรือผสมกับโยเกิร์ต และข้าวโอ๊ตก็ได้เช่นกันครับ หรือถ้ามีอบเชยแบบแท่งก็สามารถหักชิ้นเล็กๆ ใส่ลงในแก้วชาสมุนไพร หรือแช่ในขวดน้ำดื่มเพื่อจิบระหว่างวัน ก็จะช่วยเพิ่มกลิ่นหอม และได้รับสรรพคุณทางยาไปพร้อม ๆ กันครับ
มาต่อกันที่สมุนไพรตัวที่สองนะครับ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องเทศที่มีราคาแพงที่สุดในโลก นั่นก็คือหญ้าฝรั่นหรือ Saffron ครับ หลายท่านอาจจะเคยเห็นผ่านตาในเมนูอาหารหรูๆ แต่ทราบไหมครับว่าหญ้าฝรั่นนั้นมีฉายาที่น่าสนใจว่า เครื่องเทศแห่งแสงตะวันหรือ Sunshine Spice ซึ่งฉายานี้ไม่ได้มาจากสีเหลืองสดใสของมันเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ยังมาจากคุณสมบัติอันน่าทึ่งในการช่วยปรับอารมณ์ให้สดใสขึ้นอีกด้วย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มักมีอาการอารมณ์แปรปรวน รู้สึกเศร้าโดยไม่มีเหตุผล หรือมีความวิตกกังวลอยู่บ่อยครั้ง หญ้าฝรั่นอาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาอยู่ครับ ในปัจจุบันมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มากมาย ที่ศึกษาเกี่ยวกับผลกระทบของหญ้าฝรั่นต่อสุขภาพจิต และผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมากครับ มีการศึกษาเชิงทดลองหลายชิ้นที่เปรียบเทียบประสิทธิภาพของสารสกัดจากหญ้าฝรั่นกับยาต้านซึมเศร้าที่ใช้กันอย่างแพร่หลาย ผลปรากฏว่าหญ้าฝรั่นสามารถช่วยบรรเทาอาการของภาวะซึมเศร้าระดับเล็กน้อยถึงปานกลาง ได้ดีเทียบเท่ากับยาแผนปัจจุบันเลยทีเดียวครับ แต่จุดที่ทำให้หญ้าฝรั่นโดดเด่นและแตกต่างอย่างชัดเจนก็คือ มันไม่มีผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์เหมือนกับยาต้านซึมเศร้าทั่วไป ซึ่งมักจะทำให้เกิดปัญหาอย่างเช่น น้ำหนักตัวเพิ่ม นอนไม่หลับ หรือส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศ ในทางตรงกันข้ามหญ้าฝรั่นกลับมีส่วนช่วยในเรื่องการนอนหลับที่ดีขึ้น ช่วยควบคุมความอยากอาหาร และยังช่วยส่งเสริมสมรรถภาพทางเพศอีกด้วยครับ นี่จึงเป็นทางเลือกจากธรรมชาติที่น่าสนใจอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพใจของเราควบคู่ไปกับสุขภาพกาย นอกจากเรื่องการปรับสมดุลอารมณ์แล้ว สรรพคุณของหญ้าฝรั่นยังครอบคลุมไปถึงเรื่องความงามและสุขภาพสมองอีกด้วยนะครับ สำหรับเรื่องผิวพรรณซึ่งเป็นสิ่งที่หลายๆท่านให้ความสำคัญหญ้าฝรั่นถือเป็นหนึ่งในสมุนไพรหายากจากธรรมชาติ ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินในร่างกายโดยตรงครับ มีงานวิจัยที่ชี้ชัดว่า สารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่อย่างเข้มข้นในหญ้าฝรั่น โดยเฉพาะสารที่ชื่อว่าโครซิน สามารถช่วยยับยั้งเอนไซม์ที่กระตุ้นการสร้างเม็ดสี ทำให้ปัญหาฝ้ากระ และจุดด่างดำต่างๆ แลดูจางลง และช่วยให้ผิวโดยรวมมีความกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติครับ และยิ่งไปกว่านั้นหญ้าฝรั่นยังเปรียบเสมือนยาบำรุงสมองชั้นดีอีกด้วย มีการศึกษาพบว่าการบริโภคหญ้าฝรั่นเป็นประจำ สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ในด้านความจำและสมาธิได้เป็นอย่างดี และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ มีการศึกษาแบบอำพรางสองฝ่าย ซึ่งเป็นมาตรฐานสูงสุดของการวิจัยทางการแพทย์ กับผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้น ผลการศึกษาพบว่าสารสกัดจากหญ้าฝรั่นให้ผลลัพธ์ในการชะลอความเสื่อมของความทรงจำได้ ดีกว่ายาแผนปัจจุบันที่ใช้กันอย่างแพร่หลายบางชนิดซะอีกครับ ทีนี้บางท่านอาจจะเคยเจอปัญหาเวลาใช้หญ้าฝรั่นทำอาหารแล้ว สีและกลิ่นไม่ค่อยออกมาเต็มที่ ผมมีเคล็ดลับง่ายๆมาฝากครับ ให้นำเส้นหญ้าฝรั่น สองถึงสาม เส้น ไปคั่วในกระทะด้วยไฟอ่อนๆสักครู่ ไม่กี่วินาทีเท่านั้นนะครับ จากนั้นนำมาบดในถ้วยเล็กๆ ให้เป็นผง แล้วค่อยเติมน้ำอุ่นลงไปเล็กน้อย คุณจะเห็นเลยว่าสีและกลิ่นของหญ้าฝรั่นจะออกมาอย่างชัดเจนและเข้มข้นกว่าเดิมมาก พร้อมสำหรับนำไปผสมในเครื่องดื่ม หรือปรุงอาหารให้ได้ทั้งรสชาติและสรรพคุณทางยาอย่างเต็มที่ครับ
และแล้วก็มาถึงสมุนไพรตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ ลูกกระวาน หรือที่บางครั้งเรียกว่าลูกกระวานเทศ ซึ่งเป็นเครื่องเทศที่คออาหารไทย โดยเฉพาะแกงต่างๆ อย่างมัสมั่นหรือพะแนง ต้องคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีแน่นอนครับ นอกจากกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ลูกกระวานยังมีสรรพคุณที่โดดเด่นอย่างยิ่งในการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีภาวะความดันโลหิตสูง ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพอันดับต้นๆของคนไทยเลยครับ เหตุผลหลักมีอยู่ สอง ประการด้วยกันครับ ประการแรกคือ ในลูกกระวานนั้นอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง ที่ช่วยลดความดันโลหิตได้โดยตรง ประการที่ สอง คือ ลูกกระวานมีคุณสมบัติเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติ ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายกำจัดน้ำและโซเดียมส่วนเกินที่สะสมอยู่ออกไป โดยเฉพาะน้ำที่อยู่รอบๆหัวใจ เมื่อปริมาณของเหลวในร่างกายลดลง ความดันในหลอดเลือดก็จะลดลงตามไปด้วยครับ มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งครับ ที่ให้ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง รับประทานผงลูกกระวานเพียงวันละ สาม กรัม เป็นเวลา สาม เดือน ผลปรากฏว่าความดันโลหิตของพวกเขาลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติอย่างมีนัยสำคัญ
นอกจากจะดีต่อใจแล้ว ลูกกระวานยังเป็นเพื่อนแท้ของระบบย่อยอาหารของเราอีกด้วยนะครับ มันช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนไซม์และน้ำย่อยต่างๆ ในกระเพาะอาหารทำให้การย่อยอาหารมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดังนั้นใครที่มีปัญหาจุกเสียด แน่นท้อง ท้องอืด หรือมีลมในกระเพาะอาหารบ่อยๆ การใช้ลูกกระวานจะช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีครับ
คุณประโยชน์ของลูกกระวานยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาแผลในกระเพาะอาหาร มีงานวิจัยในสัตว์ทดลองที่พบว่าสารสกัดจากลูกกระวานเพียงอย่างเดียว สามารถลดขนาดของแผลในกระเพาะอาหารลงได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และในการศึกษาอีกชิ้นหนึ่งยังพบว่ามันมีประสิทธิภาพดีกว่ายาต้านแผลในกระเพาะอาหารที่ใช้กันทั่วไปบางชนิดอีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยในระยะเริ่มต้นที่ชี้ให้เห็นถึงศักยภาพของลูกกระวานในการต่อสู้กับเซลล์มะเร็งอีกด้วยนะครับ แม้จะยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์ต่อไป แต่ข้อมูลเหล่านี้ก็แสดงให้เห็นว่าเครื่องเทศเม็ดเล็ก ๆ ที่อยู่ในครัวของเรานั้นมีพลังที่ซ่อนอยู่มหาศาลครับ ทีนี้เราจะเลือกซื้อลูกกระวานอย่างไรให้ได้คุณภาพดีที่สุด เคล็ดลับง่ายๆ คือการดูที่สีของมันครับ ให้เลือกฝักที่มีสีเขียวสด ยิ่งเขียวเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นครับ เพราะสีเขียวคือตัวบ่งชี้ถึงความสดใหม่ และประสิทธิภาพของสารสำคัญที่อยู่ภายใน หากฝักเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนหรือซีดออกเหลืองแล้ว แสดงว่ามันถูกเก็บไว้นาน และสรรพคุณทางยาก็จะลดน้อยลงไปครับ ส่วนวิธีที่ง่ายที่สุดในการได้รับประโยชน์จากลูกกระวาน ก็คือการเคี้ยวฝักสดๆ สัก หนึ่งถึงสอง เม็ดหลังมื้ออาหารครับ วิธีนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยย่อยอาหาร และป้องกันอาการท้องอืดเท่านั้น แต่ยังเป็นน้ำยาบ้วนปากจากธรรมชาติชั้นเลิศอีกด้วย มันสามารถช่วยกำจัดแบคทีเรียได้ถึง ห้า ชนิด ที่เป็นสาเหตุของฟันผุ และทำให้ลมหายใจสดชื่น โดยไม่ไปทำลายแบคทีเรียชนิดดีในช่องปาก เหมือนกับน้ำยาบ้วนปากที่มีสารเคมีครับ หลังจากที่เราได้ทราบถึงคุณประโยชน์อันน่าทึ่งของสมุนไพรทั้ง สาม ชนิดไปแล้ว คำถามถัดมาก็คือ เราจะมีวิธีไหนบ้างที่จะได้รับคุณประโยชน์ของทั้ง สาม อย่างไปพร้อมๆกัน โดยไม่ต้องยุ่งยากใช่ไหมครับ วันนี้ผมมี สอง สูตรง่ายๆ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ถูกกล่าวถึงในคัมภีร์อายุรเวทโบราณมาฝากกันครับ วิธีแรกคือการทำน้ำหมักสมุนไพรดื่มระหว่างวัน ให้เตรียมขวดน้ำที่สามารถทนความร้อนได้ ใส่น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นลงไป จากนั้นใส่เส้นหญ้าฝรั่นลงไป สองถึงสาม เส้น อบเชยแท่งหักเป็นชิ้นเล็กๆ หนึ่งชิ้น หรือใช้แบบผงประมาณปลายช้อนชา และสุดท้ายคือลูกกระวานที่บุบพอแตกหนึ่งเม็ดครับ ปิดฝาขวดแล้วทิ้งไว้สักครู่ พกขวดนี้ติดตัวไว้แล้วค่อยๆ จิบดื่มตลอดทั้งวันได้เลยครับ เป็นวิธีที่สะดวกและง่ายมากๆครับ ส่วนวิธีที่ สอง จะเป็นเครื่องดื่มสำหรับก่อนนอน หรือที่เรียกว่านมต้มสมุนไพร ให้เตรียมหม้อใบเล็กๆ ใส่นมครึ่งแก้วและน้ำเปล่าอีกครึ่งแก้วลงไป จากนั้นใส่สมุนไพรทั้ง สาม ชนิดตามสัดส่วนเดิมลงไป ต้มด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำที่เติมลงไปนั้นระเหยออกไปจนหมด เหลือเพียงแค่นมที่มีความเข้มข้นและเต็มไปด้วยสรรพคุณของสมุนไพร แล้วจึงนำมาดื่มตอนอุ่นๆก่อนเข้านอนครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ดื่มนมวัวก็สามารถใช้วิธีเดียวกันนี้ โดยเปลี่ยนจากนมเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวก็ได้เช่นกันครับ ลองเลือกวิธีที่ท่านสะดวกและดื่มเป็นประจำต่อเนื่องสัก สอง เดือนนะครับ แล้วลองเปรียบเทียบสุขภาพของตัวเองทั้งก่อนและหลัง ผมเชื่อว่าคุณจะต้องประหลาดใจกับผลลัพธ์ที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ
สรุปแล้วเราจะเห็นได้ว่า แค่เครื่องเทศธรรมดาในครัว อย่างอบเชย หญ้าฝรั่ง และลูกกระวานก็มีพลังในการดูแลสุขภาพของเราได้อย่างน่าทึ่งนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การควบคุมระดับน้ำตาลด้วยอบเชย การปรับอารมณ์และบำรุงผิวด้วยหญ้าฝรั่น และการดูแลความดันโลหิตด้วยลูกกระวาน สุขภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องแพงหรือยุ่งยากเสมอไปครับ มันเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในครัวของเรานี่เอง ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดความรู้สุขภาพดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ